ตายแล้วเบิร์ดก่อนแล้วเบิร์ดก่อนแล้วเบิร์ดก่อนแล้ว
แรงด้วยเร็วด้วย
เย่ เย่น้องแบงค์น้องแบงค์น้องแบงค์เอ้ย
น้องแบงค์ เหยียบ
น้องแบงค์ได้น้องแบงค์ได้เปิดไปหน่อย4-5 วันละไปเอาโอ้ยหัวใจโอ้ยหัวเลยโอ้ยหัวเลยแล้วชนะไปชนะไปแบบหมดจดตรงนี้
กำลังจะ reverse sweep ตรงนี้กลับมาด้วยสถานการณ์ที่มันใกล้เคียงที่สุดแล้วในตรงนี้นะครับตีสดเลยตีสดเลยตีสดเลยไม่สนใจครับต้องเล่นเกมให้ได้มากที่สุดแต่ว่าในขณะเดียวกันอินฟินิตี้ที่เข้าสู่บ้านนี้แต่ว่ายังตามไปเคลียร์ได้อยู่นะครับโอ้ย
20 วินาทีครับตรงนี้แล้ว wave กลางกำลังมา wave แรกยังไม่มีตัวของแวนการ์ดตีป้อมนะครับแต่ว่า
เร็วสุด 13 วิครับ
มาคนเดียวผมว่าทันครับทันครับเหลือเฟือมากๆเลยเหลือเฟือมากๆเลยอัดคนก่อนอัดคนก่อนอัดคนก่อนนี่ก็เกิดไม่เป็นไรขอแค่มีรถถังอยู่ก็เพียงพอและตรงนี้
แล้วไปเลย เหยียบมา
reverse sweep
ไม่เคยสงสัยครับไม่เคยมีคำถามกับพวกเขาครับ Champion จากประเทศไทยครับตัว eArena ยังไปต่อได้ในสายล่าที่สุดแสนทรหดตรงนี้ในการเอาชนะ APT X-Fat 3 เกมรวดทั้งนั้นที่เสียไปแล้ว 2 เกมสุดยอดจริงๆครับไม่เคยไม่เชื่อมั่นผมบอกแล้วเผื่อผู้บริหารดูอยู่นะครับ ไม่เคยไม่เชื่อมั่นนะครับ ผมเชื่อ EA เสมอ
โอ้ย
โถ
แหม